สวัสดีวันคริสต์มาสครับ วันนี้ที่วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้จะพามาดู ดอกสีเหลืองๆอยู่ด้านหลังผมนะครับ บางคนเห็น ว่าดอกเบญจมาศเลยครับ แต่จริงๆแล้วเขาคือดอกเก็กฮวยเหลืองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ ดอกเก็กฮวยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดน้ำผ่านมินิสปริงเกอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านหนึ่ง ที่ยัง ไม่รดน้ำ วันนี้ก็ 25 ธันวาคมนะครับ วันคริสต์มาส เป็นฤดูกาลของ ดอกเก๊กฮวยนะครับ เดือนธันวาคม จริงๆแล้วเขาบานตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดู ผมปลูกไว้ในช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกไว้แถว หนึ่งแถว ดอกเขาจะคล้ายเบญจมาศนะครับ ซึ่งพันธุ์นี้เป็นเก๊กฮวยพันธุ์เหลืองนะครับ เก๊กฮวยจะมีสองสายพันธุ์นะครับ พันธุ์ดอกขาวกับพันธุ์ดอกเหลือง จริงๆแล้วต้นเขาจะ สูงกว่านี้นะครับ ผม นำมาปลูกเขา ช่วง ปลายฝนแล้วฝนจะหมดแล้ว ปลูกได้สักพัก พอฝนหมดเขาก็ติดดอกเลย ก็เลยเป็นต้น เล็กนะครับ สูงประมาณ น่าจะ30 เซนติเมตรนะครับ แต่ก็มีดอกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ มานำดอกเขาไปตากแดด ตากแห้งทำชาดอกเก๊กฮวยนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ กิ่งแบบนี้ ตัดกิ่งไปเสียบ ปักชำนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ตัดประมาณเนี้ย ผมก็ เมื่อ ฤดูหนาวปีที่แล้วผมก็ซื้อมากระถางเดียวนะครับ ผมก็มาใส่กระถางไว้ ไม่ได้ปลูกสักที ผมก็นำยอดของเขา มาปักชำไว้ในถุงดำก่อน ก็นำประมาณนี้ ตัดอันนี้ได้2ยอด2กิ่งเลยนะครับ ตัดตรงนี้แล้วก็ได้2กิ่ง ยอดแบบนี้นะครับ ติดง่ายนะครับ สำหรับเก๊กฮวย ดอกเขา ถ้าเรานั่งอยู่ใกล้ๆเขาแบบนี้จะไม่ได้กลิ่นหรอกครับว่ากลิ่นดอกเขาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองขยี้ดม จะได้กลิ่นเหมือนเรากินชาไหม ขยี้ดอกเขาแล้วมาดมก็เหมือนกับกลิ่น น้ำเก๊กฮวยนะครับ ได้กลิ่นครับ แต่เรานั่งอยู่ใกล้ๆเนี้ยไม่ได้กลิ่นนะครับ ดอกสวยมากครับ ทีนี้ผมก็จะ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดกิ่งเข้าไปปักชำอีกแล้วผมก็จะปลูกขยายไปเป็น ให้เยอะกว่านี้น่าจะสวยนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่มี พื้นที่ก็ปลูกในกระถางนะครับ ปลูกในกระถางก็เป็นพุ่มสวยเหมือนกันครับ และสำหรับต้นนี้ คือต้นแรกที่ผมมาปลูกนะครับ เป็นต้นแม่พันธุ์ จริงๆแล้วผมก็ ไม่ได้ปลูกตั้งแต่แรกเลยนะครับผมก็ใส่กระถางไว้ จนนานละผมถึงเอาจากกระถางมาลงดิน อันนี้ ดอกบานตั้งแต่นานแล้วนะครับ เฉาแล้ว แก่แล้ว พอเขาบานผมก็ ไม่ได้เก็บ อยากให้เขาบานเยอะๆแต่ ไอ้พอดอก ใหม่บานดอกเก่าก็เฉา เดี๋ยวผมจะให้ดู ไหลเขานะครับนี่เขามีไหล เราเอาไหลเข้าไปปลูกเลยก็ได้ครับ ไหลเขาจะมีราก เรียบร้อยมีรากติด นี่คือไหลของเก๊กฮวยครับ ไหลเขาก็จะชอนชัยไปเรื่อยๆแล้วก็จะ เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ ไม่ตายง่ายนะครับปลูกทีเดียวไม่ตายง่ายนะครับ แล้วเราต้นเก่าที่มันติดดอกมันแก่เราก็ตัดทิ้งไป ต้นใหม่เขาก็จะมีหน้าที่เจริญเติบโตใหม่ขึ้นมา อันนี้ต้นใหม่กำลังเกิดขึ้นเต็มเลย ถ้าเราจะขยายพันธุ์เราก็มาเด็ด ต้นใหม่ตรงนี้ไปปักชำหรือไปปลูกเลยก็ได้ครับ โอ้อันนี้หักแล้ว อันนี้ก็ หักแล้วก็ เอาเสียบอยู่นี่แหละ เสียบไว้นี้แล้วครับ รดน้ำทุกวันคงจะติด จริงๆแล้วเราควรจะไปเสียบอยู่ในร่มนะครับ นี่โอ้ขยายพันธุ์ง่ายครับเนี่ย ดึงออกมาก็เป็นรากเลยแล้วครับเนี่ยต้นนี้ ดอกเก๊กฮวยเหลืองนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาผมก็จะซื้อดอกเป็นเบญจมาศมาด้วย ผมก็ เอากิ่งดอกเบญจมาศไปปักชำเหมือนกันผมเห็นว่าดอกเขาเหมือนกัน แต่ดอกเบญจมาศปักชำไม่ติดครับต้นเบญจมาศปักชำไม่ติด แต่เก๊กฮวยติด เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับเบญจมาศ แต่เบญจมาศปักชำไม่ติดครับ เก๊กฮวยติดง่าย สรรพคุณของเขาก็ เอาวิธีรับประทานดีกว่าวิธีรับประทานก็ ดอกของเขานะครับนำไปตากแห้งแล้วก็มาทำเอามาต้ม ทำเป็นน้ำเก๊กฮวย หรือว่าเอามาชงชาดื่มเป็นชาเก๊กฮวยก็ได้นะครับ เวลาเรา เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเอาที่ดอกเขานะครับ สรรพคุณ เก๊กฮวยก็ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ รักษาโรคหัวใจ เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจอุดตันอะไรพวกนี้ป้องกันพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็บำรุงสายตานะครับ น้ำเก๊กฮวย สำหรับผมก็ นำ ดอกเก๊กฮวยตากแห้ง แล้วก็ไปต้มใส่หญ้าหวานนะครับหญ้าหวานแห้ง โอ้เข้ากันได้ดีนะครับ น้ำเก๊กฮวยใส่หญ้าหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะครับ จริงๆแล้วหญ้าหวานเนี่ย ใส่ไม่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะหวานจนขมครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำให้ชมนะครับผมทำจริงๆผมทำบ่อย แต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ มันต้อง มีอุปกรณ์หลายอย่างก็เลย <laughs> อาจจะยุ่งยากไปหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะมาตัดดอกไป ตากแห้ง ไปทำชาเก๊กฮวยนะครับ ทำชาเก๊กฮวยหรือทำน้ำเก๊กฮวยก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ